หลังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษผ่านพ้นไป 14 นัด นี่คือ 6 กุนซือที่เตรียมจะโดนเด้งนะครับ จะมีใครติดโผนี้มาบ้าง ชมกันในคลิปนี้ภาคฟุตบอลคุยฟุตบอลกับภาคครับ สวัสดีเพื่อนๆช่องภาคฟุตบอลนะครับ คลิปนี้มาพูดคุยกันถึง 6 ตัวเต็งกุนซือพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เตรียมจะโดนปลดนะครับ จะมีใครบ้างนั้น มาเริ่มกันที่อันดับ 6 เลยครับ เป็นร็อบ เอ็ดเวิร์ดนะครับจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สครับฤดูกาลที่แล้วจบอันดับที่ 16 นะครับสำหรับหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สเริ่มต้นฤดูกาล 2025-2026 ได้อย่างเลวร้ายนะครับด้วยการเก็บได้เพียง 2 คะแนนจาก 11 เกมแรกทำให้กุนซืออย่างวิกตอร์เปเรล่าต้องโดนเฉดหัวออกจากตำแหน่งแล้วครับหลังจากที่เขาเสียผู้เล่นคนสำคัญไปในช่วงซัมเมอร์ทั้งมาตุสกุนยาที่ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและรายานไอนูรีที่ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทำให้พวกเขาไปดึงร็อบเอ็ดเวิร์สอดีตกุนซือของมิดเดิลโบรสที่ทำผลงานได้ดีในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพมาแทนที่ของวิกตอร์เปเรล่าแหละครับอย่างไรก็ตามเอ็ดเวิร์สต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันนะครับหลังจากที่ทีมของเขายังไม่สามารถผลิตสกอร์ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวทำให้ตอนนี้ภารกิจหลักคือการนำทีมเก็บแต้มให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพื่อหนีขึ้นมาจากโซนตกชั้น อันดับที่ 5 ครับอาร์เนอร์สล็อตจากหงแดงลิเวอร์พูลครับฤดูกาลที่แล้วพวกเขาพากันคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 มาครองได้สำเร็จ แต่ว่าปัจจุบันนี้หงแดงลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ช่วงวิกฤตอย่างน่าใจหายและรวดเร็วนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าตอนนี้กำลังอยู่ในลูปนรกแม้ว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหงแดงลิเวอร์พูลจะทำการเสริมทัพอย่างหนักหน่วงทั้งการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักอูโกเอคิติเก้ฟอเรียนเวียสเชเลมี่ฟริมปงรวมถึงมิลอสเคอร์เคสมาเสริมทัพแต่ว่านักเตะใหม่ยังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้เลยทำให้อาร์เนอร์สล็อตตกอยู่ภายใต้แรงกดดันหลังจากแพ้ไปถึง 6 จาก 9 นัดหลังสุดในลีกนะครับรวมถึงการพ่ายแพ้คาบ้านในแอนฟิลด์ให้กับเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์0-3 ซึ่งสร้างความอับอายให้กับสาวกเดอะค็อปเป็นอย่างมากเลยแหละครับทำให้นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีเท่าไหร่สำหรับอาร์เนอร์สล็อตเพราะว่าตกอยู่วิกฤตสุดๆแล้วแหละครับอันดับที่ 4 ครับโทมัสแฟรงค์นะครับจากไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ฤดูกาลที่แล้วจบอันดับที่ 17 นะครับสำหรับไก่เดือยทองโทมัสแฟรงค์หลังจากที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับ The Beast Brentford สุดท้ายตัดสินใจมารับงานใหม่ความท้าทายครั้งใหม่ กับทัพไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับโดยภารกิจหลักของโทมัสแฟรงค์คือพาทัพไก่เดือยทองก้าวขึ้นมาอยู่ครึ่งบนของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้แม้ว่าการมาของเขาจะไม่ค่อยถูกใจแฟนบอลสักเท่าไหร่เพราะว่าการเข้ามาแทนของกุนซืออย่างอังเก้ปอสเตโคกลูที่เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในฤดูกาลที่แล้วด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาครองได้สำเร็จซึ่งกุนซือชาวเดนมาร์กไม่เพียงต้องเอาชนะใจนักเตะภายในทีมแต่ว่าต้องเอาชนะใจของแฟนบอลด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการโดนโห่ใส่ในเกมที่พ่ายแพ้ในบ้านนัดที่ 5 ของฤดูกาลต่อเจ้าสัวน้อยฟูแล่มล่ะครับอันดับที่ 3 ครับรูเบน อโมริมจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลที่แล้วจบอันดับที่ 15 นะครับอโมริมได้ยอมรับอย่างเปิดเผยในช่วงแรกที่เข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าทีมที่เขานำทัพอยู่เป็นชุดที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับซึ่งบ่งบอกถึงความยากลำบากในการคุมทัพของเขาแต่นั่นก็ยังได้รับการสนับสนุนจากอินีออสด้วยการคว้าผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาทั้งมาตุสคุนยาไบรอันเอมเบอร์โมและก็เบนจามินเชสโกรวมถึงการปล่อยนักเตะลูกหม้ออย่างมาคัสแรชฟอร์ดออกไปอยู่กับบาร์เซโลนาแล้วก็อาเรฮันโดรกานาโชที่ย้ายไปอยู่กับสิงห์บลูเชลซีด้วยนะครับแต่พวกเขาก็เริ่มต้นได้อย่างน่าตกใจนะครับรวมถึงความพ่ายแพ้ต่อกริมสบี้ทาวน์ในศึกคาราบาวครับจนร่วงตกรอบไปและนั่นเกือบทำให้เขาโดนไล่ออกแล้วนะครับแต่สุดท้ายสถานการณ์ก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยการชนะ 3 เกมติดต่อแมวดำซันเดอร์แลนด์หงแดงลิเวอร์พูลและเจ้านกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนล่ะครับแต่ความรู้สึกดีๆที่เพิ่งผ่านมานั้นก็อาจทำให้เลือนลางไปโดยเร็วเพราะว่า 2 นัดล่าสุดที่ทำแต้มหล่นที่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจากการเปิดบ้านพ่ายต่อท็อฟฟี่สีน้ำเงินแอฟเวอร์ตัน0-1 ทั้งที่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเหลือผู้เล่นเพียง 10 คนและนัดล่าสุดก็ทำแต้มหล่นให้กับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่สำหรับผลการแข่งขันในบ้านตัวเองล่ะครับอันดับที่ 2 ครับดานิเอล ฟาเคจากลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเรื่องที่น่าตกใจก็คือหลังจากที่เขาพาทีมคว้าแชมป์ลีกรองแล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จแต่ว่าตอนนี้กลับมีข่าวลือว่าผู้บริหารของทีมกำลังมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่นั่นก็แสดงเห็นเส้นทางที่มีแต่ขวากหนามรอดานิเอล ฟาเคอยู่แหละครับและแม้ว่ากุนซือชาวเยอรมันจะพายูงทองเลื่อนชั้นขึ้นมาจากการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพมาสู่ลีกสูงสุดได้แต่ก็ยังคงต้องพิสูจน์ฝีมือตัวเองกับบอร์ดบริหารของทีมอยู่นะครับหลังจากที่มีข่าวว่าผู้บริหารของสโมสรกำลังมองหากุนซือบิ๊กเนมเพื่อเข้ามาเป็นโค้ชคนใหม่นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโชเซ่มูรินโญ่ และฟาร์เคอร์มีสถิติตกชั้นถึง 2 ครั้งกับนกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้นะครับผลงานปัจจุบันของพวกเขาก็เกาะอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งนั่นก็ถือว่าอันตรายสุดๆเลยล่ะครับ ส่วนอันดับหนึ่งกุนซือที่เตรียมโดนปลดก็คือสกอตต์พาร์เกอร์จากเดอะคาร์เลสเบิร์นลีย์นะครับหลังการจากไปของแวงซองกอมบานีที่ไปคุมทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแม้ทีมจะตกชั้นไปแต่เบิร์นลี่ก็แต่งตั้งสกอตต์พาร์เกอร์เข้ามารับหน้าที่กุนซือซึ่งทำให้เกมรับของทีมดีขึ้นนะครับฤดูกาลที่แล้วในแชมเปี้ยนชิพเสียไปเพียง 16 ประตูเท่านั้น ซึ่งนี่เป็นสถิติดีที่สุดของลีกอังกฤษเลยนะครับ อย่างไรก็ตามพาร์เกอร์ยังคงต้องสร้างปาฏิหาริย์ให้เบิร์นลี่อยู่รอดพ้นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไป หลังจากเคยล้มเหลวกับการพาฟูแล่มตกชั้นมาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสียผู้รักษาประตูตัวหลักอย่างเจมส์ทรัฟเฟิร์ดให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมา ตอนนี้ส่งผลให้ทีมแพ้ไปแล้ว 5 นัดติดต่อกันในลีกนะครับ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็เริ่มกดดันทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นไปอีกสำหรับเก้าอี้ของเขาแล้วนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ 6 กุนซือที่มีโอกาสโดนเด้งมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ หลังจากผ่านพ้นไป 14 เกม สัปดาห์หน้าจะมีกุนซือคนไหนที่โดนเด้งหรือเปล่า หรือใครจะขยับตำแหน่งขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งคนใหม่ ก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ว่ากุนซือคนไหนมีโอกาสที่จะโดนปลดมากที่สุดเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลคุยฟุตบอลกับภาคเช่นเดิมครับ